ในสถานการณ์การผ่อนคลายมาตรการหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า การฟื้นฟูเศรษฐกิจตามแบบชีวิตวิถีใหม่ New Normal ในระดับท้องถิ่นเป็นสิ่งสำคัญ โครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงานชุมชน กองสวัสดิการสังคม เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการชุมชน ผู้นำกลุ่มและองค์กร ส่งเสริมความรู้ทักษะการทำงานชุมชน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาท้องถิ่น มีการแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นระหว่างชุมชนด้วยกัน และชุมชนกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน อันจะนำไปสู่การประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ด้านการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชนและจิตอาสากว่า หนึ่งพัน คน จาก เก้าสิบสาม ชุมชน ในเขตเทศบาลนครนนทบุรี เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้เข้ารับการอบรม โดยกำหนดการศึกษาดูงานณจังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน และจังหวัดอุตรดิตถ์ จำนวน สอง คืน สาม วัน โดยแบ่งออกเป็น ห้า รุ่น รุ่นละ สองร้อย คน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญจังหวัดแพร่ เป็นแหล่งผลิตเสื้อหม้อห้อมที่มีชื่อเสียง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปเชิงหัตถกรรม ที่มีผู้แทนชุมชนได้เข้าศึกษาดูงาน ด้านการมัดย้อม และการทำเสื้อหม้อห้อมในหลากหลายรูปแบบ มีการพัฒนาสินค้า ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับยุคสมัย และความต้องการของตลาด ซึ่งผู้แทนชุมชนได้ลงมือทดลองทำผ้ามัดย้อมในหลากหลายลวดลาย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนชีววิถีบ้านน้ำเกียนจังหวัดน่าน เป็นชุมชนที่มีความร่วมมือในการลดรายจ่าย ลดการใช้สารเคมีต่างๆในครัวเรือนและในชีวิตประจำวัน รวมกลุ่มกันทำผลิตภัณฑ์ใช้เองในครัวเรือน จากนั้นขยายมาสู่การรวมกลุ่มการผลิตแชมพู สบู่ ครีมทาผิว โดยใช้สมุนไพรจากแหล่งต่างวัตถุดิบในป่าชุมชน หรือส่งเสริมให้ปลูกในสวนหลังบ้าน และนำมาขายให้ต่อกลุ่มสร้างรายได้เดือนละหลายพันบาทต่อเดือน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหาดไก่ต้อยจังหวัดอุตรดิตถ์ กลุ่มแปรรูปมะม่วงหิมพานต์ในพื้นที่กว่า สามหมื่น ไร่ ได้ผลผลิต สามถึงสี่ ตันต่อเดือน ที่อำเภอท่าปลา พื้นที่ทั้งหมดเป็นดินลูกรัง ปลูกพืชอื่นไม่ได้ผล แต่มะม่วงหิมพานต์สามารถขึ้นได้ดีในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งแบบนี้ ทางกลุ่มได้รับซื้อผลผลิตสดจากชาวบ้าน รวมถึงการจ้างงานกระเทาะเมล็ด นำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ในหลากหลายรูปแบบ หลากหลายรสชาติ ตรงตามความต้องการของตลาด สร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างต่อเนื่อง โครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงานเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาตนเองและตระหนักในความสำคัญของการดำเนินชีวิต ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพิ่มขีดความสามารถ สร้างทักษะและประสบการณ์ และสร้างกระบวนการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้านส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน และด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ นำไปสู่ภาวะชุมชน พึ่งตนเอง เสริมสร้างแนวคิด วิสัยทัศน์ของผู้นำชุมชน กลุ่มอสม กลุ่มสตรี กลุ่มอาชีพในการประกอบอาชีพของตนเอง นำไปสู่การพึ่งตนเองได้อย่างมีคุณภาพ สร้างโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความคิดเห็น การทำกิจกรรมร่วมกันเป็นหมู่คณะ สร้างความสัมพันธ์อันดี นำองค์ความรู้จากการอบรมสัมมนาและทัศนศึกษาดูงาน นำมาปรับใช้ในองค์กร ชุมชน ชีวิตประจำวัน และเพื่อเป็นการรวมกลุ่ม การจัดชุมชนให้น่าอยู่และเข้มแข็งต่อไป